Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตสถานการณ์ความรัก แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีธนูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Energy ชาวธนูในช่วงนี้เป็นอย่างไร ว้าว นี่คือ Two of Cups Falling in Love ความรักมาแล้วนะคะ Ace of Pentacles โอกาสในเรื่องของความรักนะ Death Knight of Cups และ Three of Pentacles เอาละ เป็นความรักเข้ามานะคะ เข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนเลยนะ แต่ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ย คุณน่าจะเคยได้จบกับ ความรักครั้งเก่านะ อะไรที่มันแบบ เคยจบไปแล้วอะไรแบบนั้นนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณนะคะ ที่จะได้มีความรักเข้ามาใครคนหนึ่งที่อยากจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณ โดยเฉพาะที่เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนที่มีเสน่ห์ คนที่มีรูปร่างหน้าตาดี คนที่ถูกใจคุณนั่นแหละ ที่เขาอยากที่จะเข้ามามอบความรักให้กับคุณ มาขอโอกาส มีการขอโอกาสและให้โอกาสกันในความสัมพันธ์ด้วย มีการที่จะ เริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างมั่นคง คิดถึงอนาคต ในข้างหน้าที่จะมีความชัดเจน มีคอมมิตเมนต์ แล้วก็โอกาสดีๆต่างๆ เป็นความรักที่สองคนมีความรู้สึกให้ต่อกันอย่างเท่าเทียม แล้วก็ต่างตกหลุมรักซึ่งกันและกัน แล้วก็ช่วยกันนะคะ อาจจะพบเจอจากการที่ได้มีด้านการงานการเงินร่วมกันก็ได้ หรือเอ่อพบปะนะในกลุ่มในสังคมในชุมชนร่วมกันอะไรแบบนี้ แล้วก็ เข้ากันได้ดีนะคะ มีลักษณะของการเป็นทีมเวิร์กที่ดี พูดจาหารือปรึกษากัน ค่อนข้างที่จะเรียกว่า ช่วยกันในการที่จะ ก่อร่างสร้างตัว ก่อร่างสร้างความรักให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ นี่ก็คือใน energy ของธนู ต่อไปเราไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างเป็นอย่างไร Page of Swords เขาน่าจะแบบ สืบส่อง เรื่องราวของคุณ มาสักพักหนึ่งแล้วนะ เขาอาจจะมีไหวที่แตกต่างจากคุณได้ เป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เขาเป็นคนที่ อาอาจจะเคยเสียใจอกหักผิดหวังมานะ ในเรื่องราวของความรักอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีปัญหาถาโถมที่ผ่านมา ตอนนี้เขากำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาต้องการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ให้กับชีวิตตัวเอง มีในเรื่องของการเดินทาง เขาอาจจะมี energy ของคนที่อยู่ไกลจากคุณ การที่จะเริ่มต้นใหม่นี้เขาโฟกัส มากๆในเรื่องของการที่จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะ หรือเขาอาจจะเคยเอ่อเป็นคนที่มีฐานะการเงินที่ดี มีศักยภาพที่ดีอะไรแบบนี้ ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร เขาเป็นคนที่รักอิสระแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคง เขารู้ดีว่าในตอนนี้โชคชะตาชีวิตของเขาเนี่ยได้หมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้ว มันได้แบบมีการที่จะต้องมีอะไรที่จบลงไป แล้วก็มีอะไรที่จะต้องเริ่มต้นใหม่นั่นเอง เอาละนี่ก็คือใน energy ของเขาคนนั้น ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มให้กับธนูว่าจะความรักเส้นทางนี้เป็นอย่างไรนะคะ The Star คุณฮีลตัวเองเยียวยาตัวเองได้ดีนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าตอนเนี้ยคุณหันกลับมารักตัวเอง แล้วก็เป็นที่โดดเด่นมากๆในแวดวงสังคมของคุณ คุณมีชื่อเสียง คุณมีความรักในตัวเองมากๆ คุณอาจจะปรับเปลี่ยนตัวเองในเรื่องของเอ่อเสื้อผ้าหน้าผม บุคลิกแบบใหม่นะ หรือว่าบางคนก็ไปทำศัลยกรรมหรืออะไรแบบนี้ หรือมีความคิดอยู่ก็ได้ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีในเรื่องของเพื่อนๆนะคะ ที่มาคอยดูแลหัวจิตหัวใจนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเคยมีปัญหาความสัมพันธ์ในเรื่องของบุคคลที่สามอะไร ที่มันทำให้ความสัมพันธ์ต้องพังลงไปนะ ในอดีตคุณค่อนข้างเจอกับความเสียใจเจ็บปวดผิดหวัง การเลิกราห่างหายแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว เป็นเหตุการณ์ของ The Tower ตึกถล่มสำหรับคุณคุณอาจจะยังเคยมีความรู้สึกถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่บ้าง การคิดถึงกับคนเก่าๆที่ยังวนเวียนอยู่ในหัวสมองหรือว่าในความคิดของคุณอะไรก็ตามนะแต่ว่ามีคนที่อยากที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ คนที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ คนที่มีอายุที่แตกต่างจากคุณ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าอายุมากกว่าคุณมากๆ คนที่เคยรู้จักกับคุณมาก่อนในอดีต เป็นเพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า เขาอยากที่จะนำความรักมามอบให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่อาจจะเริ่มต้นด้วยการเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องเป็นฝ่ายเลือก เพราะมีตัวช้อยนะคะ ตัวเลือกให้คุณเข้ามาดูเข้ามาเลือกหลายคนมากๆเลย จนคุณเลือกไม่ถูกเลยทีเดียว เพราะคนนั้นก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป คุณจะต้องเลือกจากคนหลายๆคน แต่ว่าถามว่าคุณเลือกได้ไหม คุณก็อาจจะยังไม่รู้ว่าจะเลือกใคร เจ็ดไม้เท้า คุณค่อนข้างที่จะสร้างกำแพงให้กับตัวเองนะ มีการปิดกั้นตัวเองด้วยบางส่วน เพราะบางทีคนมาเยอะเกินไป คุณก็อาจจะสกรีนนะ บล็อกไปซะหลายคน หรือมีใครบางคนถูกคุณบล็อกอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือตัวคุณ อาจจะมีคนมาบล็อกคุณก็เป็นไปได้นะ Four of Wands เนื้อคู่มาแล้ว นี่คือ เนื้อคู่ที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมั่นคงมีในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงาน ใครที่มีความสัมพันธ์อยู่ในความสัมพันธ์แล้ว กำลังจะมั่นหมายแต่งงานถูกขอแต่งงานก็เป็นไปได้เช่นกัน มันเป็นการใช้เวลาที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีความเป็นเนื้อคู่ Five of Swords ในฝั่งของ สิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ยมันก็อาจจะมีคนที่เข้ามาวุ่นวายได้ เพราะว่ามันมีเรื่องราวของหลายคนหลายความคิด พอมากคนก็มากความ มีคนนู้นคนนี้วุ่นวายก่อเรื่องราวนะคะของการ ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆ ก็มีเหมือนกันนะ รวมถึงคนที่ อาจจะไปด้วยกันกับคุณไม่ได้ แล้วเขาก็ระเบิดตัวเองหายไปก็มี เอาละนี่ก็คือใน สิ่งที่ อยู่รอบตัวคุณ Page of Swords มีเรื่องของการสืบส่อง เป็นช่วงเวลาที่จะได้สืบส่องใครบางคนนะ ว่าคนนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็มีคนมาส่องคุณด้วยเช่นกัน แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไป The Moon คุณอาจจะยังไม่รู้ทิศทางมากนักแหละว่าจะเลือกใครดีนะ แต่ว่าจะต้องมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกหัวใจหวั่นไหวนะ รู้สึกลุ่มหลง รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากๆ อย่างน้อยก็หนึ่งคน ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่คุณยังอาจจะไม่รู้ทิศทางที่แน่ชัด ว่าจะเป็นไปในทิศทางใด โดยเฉพาะกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู ข้อความในใจของเขาคนนั้นว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไร You have not You have no idea how hard it was to let you go มีใครคนหนึ่ง ออยากจะบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยคุณไป I'm afraid you will say no ฉันกลัวว่า เธอจะปฏิเสธฉัน I think about contacting you every single day. ฉันคิดที่จะติดต่อหาคุณในทุกๆวัน และ I will make things right between us one day. ฉันสัญญาว่าฉันจะทำให้เรื่องราวของเรามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ชัดเจนขึ้นในสักวันหนึ่ง ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขา ว่ามีความลับอะไร ที่อยู่ในใจของเขาซึ่ง ธนูไม่เคยรู้มาก่อนบ้าง I hope that you can forgive me one day. ฉันหวังว่าเธอจะคงจะให้โอกาสให้ อภัยฉันได้ในวันหนึ่ง I bury myself in work to forget you. ฉันพยายามที่จะโฟกัสกับเรื่องงาน เพราะในหัวของฉันมีแต่เธอ อยากจะลืมเธอได้บ้าง <coughs> I couldn't let I couldn't let you get close to me แต่ฉันก็ยังไม่ค่อยพร้อมที่จะให้เธอเข้าใกล้ฉันมากนัก My life is not together as it seems เพราะชีวิตของฉันบางทีมันมีเรื่องราวบางมุมที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น ต่อไปเราจะไปดูเส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้ให้กับธนูว่ามีเส้นทางเป็นอย่างไร Scheming Inside มีใครรู้สึกอึดอัดบางอย่างหรือเปล่า ด้วยความมี sense of ego นะฮะ มีคนที่มี ego สูงมาก Void in heart อาจจะด้วยมีอีโก้ไม่แสดงความรู้สึกในใจไม่เปิดเผยต่างๆนะ แล้วมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่า อพอไม่มีเขาแล้วมันก็เหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการ healing เยียวยาตัวเอง รักษาบาดแผลในจิตใจจนทำให้เกิดความรู้สึกว่าต่อไปคงจะต้องใช้ หลักการนะ ใช้ความคิดเยอะๆและในการกับเรื่องของความรักมากจะมากกว่าที่จะใช้หัวใจนำทางนั่นเอง ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร Wait for the one เป็นช่วงเวลาของการรอคอยใครสักคนที่เป็นคนที่ใช่จริงๆสำหรับคุณ Freedom Unrequited Love Unforgettable และ Intense Relationship ในลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ คุณรอใครบางคนนะ ที่ เป็นคนที่ใช่ที่จะมาทำให้หัวใจของคุณนั้นเต้นแรงเป็นความรู้สึกที่ intense เข้มข้นแล้วก็ลึกซึ้งมากๆ ส่วน เรื่องราวในอดีตที่เป็นความรักที่ไม่สมหวังนั้น ความรักที่ยังลืมไม่ได้ก็ตาม คุณกำลังที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมา เพราะ คุณต้องการอิสรภาพ และต้องการที่จะ พบ ใครบางคนที่เป็นคนที่ใช่จริงๆสำหรับคุณ ต่อไปก็จะเป็นคำแนะนำจาก Angel ที่จะให้กับชาวธนูในช่วงนี้คืออะไร Religious Factor คุณอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆนะ ความแตกต่างในเรื่องของสังคม อาจจะขึ้นมาในเรื่องของ สังคมเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทัศนคติมุมมองศาสนาพวกนี้มันเป็นความแตกต่าง มาสอนให้รู้ว่าคุณจะต้องอย่าไปยึดติด ในสิ่งใดมากนักนะคะ และก็อย่าไปยึดติดกับตัวตนของใครคนนั้นมากเกินไป บางทีอาจจะมีคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือให้คำปรึกษากับคุณได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณอยากจะให้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ มีคอมมิตเมนต์ มีการแต่งงาน คุณอาจจะต้อง เอ่อใส่ในเรื่องของความพยายามเข้าไปสักนิดหนึ่ง นะคะ นั่นก็คือการที่จะต้อง เอ่อรู้จักในเรื่องของธรรมชาติของความรักนะคะ แล้วก็ธรรมชาติของคนที่จะเป็นคู่กัน เขาจะคิดและรู้สึกอย่างไรได้บ้างนะ มันไม่ใช่ว่า เราไม่ต้องพยายามอะไรเลย แล้วก็ เป็นตัวของตัวเองมากจนเกินไป บางครั้งเราอาจจะ เป็นคนที่เผลอเป็นคนที่ควบคุม control นะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าเอาแต่ใจตัวเอง เขาบอกว่าอาจจะต้องลองนะคะ ในการที่จะปรับเปลี่ยนให้ทุกอย่าง จากที่ยากมากๆในเรื่องของความรักให้มันง่ายขึ้น ต่อไปเราจะไปดูข้อคิดที่จะให้กับ ความสัมพันธ์ ข้อคิดคืออะไร Nothing you can do now จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ต้องทำอะไรมากในตอนนี้ก็ได้นะ เพราะว่าจู่ๆ อยู่ๆ ก็จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะเลย You always have a choice นะคะ แต่ต้องเรียนรู้ที่จะพูดคำว่า no นะคะ learn to say no สำหรับบางคนอาจจะไม่ใช่ก็ต้องกันออกไป และ you don't need to know now อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องรู้อะไรทั้งหมดในตอนนี้ก็ได้ เอาละนี่ก็คือเรื่องราวของธนู คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองและคำแนะนำจากไพ่เฉพาะสำหรับคุณ หรืออยากจะสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลและคอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณและสมหวังในความรัก ขอบคุณอีกครั้งในวันนี้สำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ